สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถ SUV นะคะรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะกับ Toyota New Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 ปี 2015 นะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษค่ะ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เนาะตัวด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ ตัดหมอกคู่หน้าเลยเนาะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินนะคะ ปี 2020 เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะขอบ 18 แบบนี้ค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีมาให้ตรงกระจกทั้งสองด้านของตัวรถนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารของเขาจะเป็นภายในสีน้ำตาลนะคะสำหรับคันนี้ตามสไตล์ของตัว 2.4 เนาะตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้าฝั่งคนขับนะคะ ปรับทิศทางได้ 6 ระดับ 6 ทิศทางด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลย กระจกนะคะเป็นกระจกออโต้4บานค่ะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะคะ ระบบ central lock มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงมีตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Start มาให้นะคะ ตัวนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ ในส่วนของทางด้านพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะด้านบนคาดลายไม้เล็กน้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่ม volume ได้ค่ะ ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้หรือว่าถุงลมนิรภัยนั่นเองนะคะ รวมไปถึงมี ตัว paddle shift มาให้นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันนะคะ เพื่อความสนุกมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นั่นเองนะคะ ส่วนตัวด้านเรือนไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะ ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ DVD Touch Screen นะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะแอร์เย็นมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องตัวแอร์นะคะ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ รวมไปถึงมีตัวปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode ให้นะคะลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัว ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารกันเลยนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ทั้งคันเลยเนาะแล้วก็ตัวเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ ไม่ช้ำกันเลยนะคะ ตัวเบาะคือ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็รวมไปถึงตัวเพดานนะคะเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ ตัวด้านหลังมีแอร์ราวให้นะคะ แล้วก็มีไฟห้องโดยสารให้นะคะ รวมไปถึงด้านล่างค่ะ มีที่ชาร์จแบตให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ เป็นตัว power outlet 1 รู แล้วก็ด้านล่างที่ถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ ไฟ 220 โวลต์อีก 1 รูนะคะ ลูกค้า ดอกยางนะคะ แน่น ๆ แบบนี้เลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะยังคงเป็น ดิสหน้าดัมหลังอยู่นะคะ ในส่วนของตัวดิสเบรกเนาะลูกค้า คันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งค่ะ ลูกค้ากว้างมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถไว้ใช้สำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ สภาพตามจริงหน้างานของตัวรถแบบนี้ 100% เลยนะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ พับนั่งเป็นจุผู้โดยสารได้ หรือว่าพับแบบนี้เพื่อที่จะใช้ในการวางสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าประตูด้านหลังเปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ ด้านหลังมีกล้องหลังนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานให้เช่นกันนะคะ ในส่วนของ Toyota New Fortuner คันนี้นะคะ ลูกค้าสีขาวมุกแบบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะคือประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ คือรถปี 2015 ก็จริงนะคะ ลูกค้าแต่ว่าเจ้าของเก่าคือดูแลใช้งานดีมากๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็มีแอร์แบ็กให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ คู่มือการใช้งานก็มีประมาณนี้นะคะ ยังไงเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเนาะไม่ว่าจะสนใจเป็นคันนี้เลยนะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ติดต่อยกเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้สต็อกรถแน่น ๆ มากกว่า 150 คันด้วยกันนะคะ หรือว่าหารถไว้นะคะสำหรับ ไว้เที่ยวสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถกระบะนะคะ ทางเราก็สต็อกรถเตรียมไว้ให้นะคะ ติดต่อยกเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถแอดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ